ถ่ายขายมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เปิดเครื่องให้ดูนะครับ ปรับ speed ได้ นี่นะครับ อัตราเขาทด หรือละกำลังวัตต์เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายใน ข้อความเขียนเอานะครับ จะมีรายละเอียดแล้วรูปภาพ ถ่ายเป็นภาพนิ่งแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ตัวนี้ให้ดูวิดีโอการทดสอบก่อนนะครับ จะเบานะครับ จะปรับรอบช้าลง รับโหลด รับเอาน้ำหนักมาวางตรงแกนเนี่ยนะครับ ขับโหลดได้อยู่ประมาณ18กิโลนะครับ อัตราทด1ต่อ18นะครับ นี่เพิ่ม speed นะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนให้นะครับ ตัวนี้จะมีตัวเลขบอกว่ารอบเขาหมุนเท่าไหร่นะครับ รอบนี้คือรอบของมอเตอร์ด้านหลังนะครับไม่ใช่รอบที่ทดแล้วนะครับ กลับทิศทางการหมุนได้นะครับแต่ต้องปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วกลับทิศทางการหมุนโดยการใส่สวิตช์นะครับแต่เนี่ย ผมไม่ได้ใส่สวิตช์ให้นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากใส่สวิตช์ก็แจ้งมาได้หรือว่า ให้หมุนไปทิศทางเดียวเลยนะครับ ไปทิศทางเดียวเลยไม่ต้องใส่สวิตช์นะครับเพราะใส่สวิตช์มันต้องต่อสายต่อสวิตช์อะไรด้านนอกมานะครับ ถ่าย test ให้ดูตามนี้นะครับ เงียบเลยนะครับขอบคุณครับ